อ๋อ ว้าว รถเยอะจัง ถ้าผมมีสักคันก็คงดี มามีส่งอาหารก็ไม่ต้องตากแดดตากลมแล้ว
นี่มันจี้เถียนเทียนไม่ใช่เหรอ
คุณหนูอุ๋ย
จืออิน พวกเธอรู้จักกันเหรอ
เธอคนนี้น่ะเป็นลูกสาวแม่บ้านบ้านฉัน โตมาในห้องใต้ดินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เมื่อก่อนแม่ฉันยังชมว่ามีพรสวรรค์ด้านการออกแบบมากกว่าฉัน ไม่คิดว่าตอนนี้จะตกอับมาส่งอาหาร <laughs> อย่างเธอน่ะไม่คู่ควรขึ้นลิฟต์เดินขึ้นบันไดไป
ที่ฉันจะไป คือชั้น19นะ อีกอย่างเจียงซื่อกรุ๊ปก็ไม่ได้มีกฎว่าคนส่งอาหารจะขึ้นลิฟต์ไม่ได้นี่
ตัวเธอมีแต่กลิ่นเหงื่อเหม็นจะตาย อีกอย่างนะ ชีวิตส่วนตัวเธอมันไม่ดี ขึ้นลิฟต์เดียวกันกับเธอจะติดโรคอะไรไหมเนี่ย
ถ้าไม่อยากขึ้นลิฟต์เดียวกับฉัน เธอก็ไปขึ้นตัวต่อไปสิ
เธอคู่ควรให้ฉันรอเหรอ
คุณหนูอุ๋ยพวกเราไม่เจอกันตั้งหลายปีทำไมยังเอาแต่หาเรื่องฉันอยู่ได้ เป็นเพราะเมื่อก่อนคุณนายอุ๋ยชมฉันน่ะเหรอ
ฉันก็แค่พูดความจริง เธอคลอดเด็กเหลือขอออกมาไม่ใช่หรือไงล่ะ
ฉันบอกแล้วไงตัวไม่ใช่เด็กเหลือขอ
แม้แต่พ่อของลูกตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ไม่ใช่เด็กเหลือขอแล้วเป็นอะไรไปให้พ้น
ผู้หญิงคนนี้
Click to watch the full episode.